ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของ เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาอาจารย์เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พ่อแต้มนะพี่น้อง ครับก็มีพี่น้อง FC หลายคนหลายท่าน คอมเมนต์มาถามหาอยู่ นะครับ สงสัยเพิ่นติดธุระเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ส่งมานะครับ แต่ว่างวดนี้ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 67 ลาวพัฒนาออก 424 821 ครับเลขล่างก็ออก 48 เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะกับเซียนคนริมทางนะครับ สัตว์บ่พี่น้อง ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่ 30ครับ ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางพี่น้อง ครับวิ่งรูด 6กับ7นะครับ ครับส่วนชุดวินนะพี่น้องเนาะ ชุดวิน5 6 7 2 3 4ครับ ชุดวินนี่พี่น้องเด้อ ครับแต่ว่าอาจารย์สิจับเก้าชุดนี่แหละพี่น้องแต่ว่าก็มีเน้น ให้เนาะครับเนาะ เน้น62 63 72 73ครับ เน้น4หางนี่พี่น้อง ครับส่วนตัวรองนะพี่น้องเด้อ ตัวรองเนาะครับเนาะนี่52 53 54 64ครับ ก็ครบเก้าชุดพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้อง ตัวเน้นหรือว่าตัวร่อง กับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามักตัวเน้นเฮาก็จะลืมได้อพี่น้องเด้อมักตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอา เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ ครับนี่ครับลาวคักคัก30/9/67นะครับ จะขอลง9ชุดไปทุกงวด นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะท่านอาจารย์ละว่า บนล่าง6กับ7ครับชุดวิ่นกับ5 6 7 2 3 4นะพี่น้อง เน้น6 2 6 3 7 2 7 3ครับตัวร่องกับ5 2 5 3 5 4 6 4 7 4เนาะพี่น้องเนาะคนริมทางนะครับ เอาชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะทาง เป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญได้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม